ว่างจากงานวันไทยจะร้อยมาลัยแบกข้าวให้พ่อสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม น่าช่วย ด้วยแดดแรง แก้มแดง ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเพิ่มเติมต่อดินสอ พอ ช่างขยันการเรือนมีเชเชื่อหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เจ้าถนอมหอมนวล หอมมวลชวนลมทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง ข้ามลง ก็ข้าวเรือน ฟังแม่ เตือนให้ไตรตรองหากมีชายหมายปอง ระวังเจอของเหลือเด้ แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยปลาหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี โอ้เคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณนี้ แหละ หากเลือกหัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่ข้าวดี บ้านเรือน สาตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่ จนทุ่งสะเทือน ฉากต่อมานำพาสายตาท่านผู้ชมมาพบกันที่หมู่บ้านชนบท ห่างไกลจากความเจริญ ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านเนินมะขาม บ้านเนินมะขามแห่งนี้สำนักลานทุ่ง สำนักปฏิบัติธรรมลานทุ่งของท่านอาจารย์ ทองคล้าย ท่านอาจารย์ทองคล้ายเกิดความปวดหัวปวดเศียรกับบรรดาสานุศิษย์สองคนก็คือนายโคมและนายชาม ที่ทำให้วัดวา เกิดความเสื่อมศรัทธา ประชาชนลดน้อยถอยลงเพราะพฤติกรรมของเด็กวัดเหล่านี้ ก็ได้เรียกเด็กวัดสองคนนี้มาปรึกษาอบรม อะไรจะเกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ติดตาม ดอกไม้ในมือมารต่อครับ แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยปลาหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ไหวพรุ่งนี้ต้นเพน กล่าวได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณ ดีแล หากเลือกหัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือน สะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่ จนทุ่งสะเทือน พอมีคิดเรื่องใดก็หวังแต่เพียงเจ้า หน่วยได้เข้าถึง เอ้ยได้เข้าถึง ข้าหวังแต่เพียงเจ้าหน่วยนาในข้าถึงข้ามาถึงรถพระธรรม ควรละควรจำไหม อย่าเกเรเลยหนุ่ยเจ้า อย่ากินเหล้าเมาไม้ ความเสียหายถึงวัดวาที่ศาลา ดีลูก นายโคมกับนายยาม นายโคมกับนายจาม ไอ้ตัวอุบาทว์วัด มาอยู่ในวัดนี้เดือดร้อน ทำให้ประชาชนเสื่อมความศรัทธาที่จะเข้ามาทำบุญในวัดลานทุ่งแห่งบ้านเนินมะขามนี้ อันนี้มันไม่รู้วันไหนกลางคืนร้องเพลงกันเตือนกุฏิ กว่าจันกว่าบาทปาไปขอทุเลงเตงตุงร้องเพลงกันเตือน กลางคืนเรานั่งสวดมนต์เย็ดแหม่มสวดออกบทมาลีวันนาแล้วกู พี่ชายที่แสนดีตัวนั้นลำบาก พ่อเองพยายามจะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเธอ พยายามประสิทธิ์ประสาทแต่เล่เล่โบประสิทธิ์ประสาทแต่แล้ว ไม่รู้ใครลูกใครพ่อก็จะฉีกวานหลอกกันตามลานวัด เดี๋ยวพลัดกันแจ้งก้อยอยู่ปะนั้น ไม่รู้ใครลูกใครพ่อมาอยู่วัดเสื่อมหมด ไหนยืนกวางแหน่งใครลูกใครพ่อกันนะในวัดนี้สองคนนี้ ไอ้โกมกับอาจารย์ กวางมั่งไม้หน่อยอาจารย์แรง ใครลูกใครพ่อกันนะเรา ฮะพ่อ เรากูปลื้อรู้ละลูก เพราะมาในรู้กันไม่แน่อย่างนี้กูเลย สอนแต่มั่งอะนายจำพ่อเตือนหรือก็เปื้อแล้ว จำสอนจริงอาจารย์ดิ เครียดไม่ใช่กูอยากอีคบนักเลงซื้อเกือกมาแล้วป้ามาเที่ยวหิ้วมาอยู่ปฏิคน หิ้วทำไรเกือก กูยกอีโกจะเลยลูก ซื้อใจซื้อใจก็ซื้อกันตาย ซื้อเกือกมาหิ้วมาไหม ไม่สมควรที่มาเป็นพ่อกูเจนพ่อ เบื่ออยู่กับพ่อเรา ต่อไปไม่ต้องมาใช้นามสกุลกูเนี่ยนะ ตัดออกจากความเป็นลูกเป็นพ่อ ออกจากมรดก ไอ้พ่อเปรตไม่ต้องใช้นามสกุลกู รำคาญเนี่ย แกแม่แกตุ้มเรียบร้อย อยู่บ้าอยู่ปะนี้นี่หว่า รำคาญ ข้อนี้นายจำ พ่อเธอนี่เมียตุ้ม ครับ อย่าไปเชื่อหรืออาจารย์เด้อ ไม่ใช่เมียเราตุ้ม แต่ใจเย็นอยู่แต่ชวนมาอยู่วัด เมียมันตายจะเล่า อ๋อนี่แม่กูตายเออพ่อ ใช่ได้ตายอะแม่ คนละฟังคือแม่มึงอะรถชนลูกเออ รถไหนชนแม่ รถป่าวง รถไหนลาวรถป่าวง แต่ที่ 8 ล้อ รถพ่วงไอ้บ้าเออ ไม่ใช่ป่าวง อ่านเพื่อเป็นรถป่าวง ไม่ต้องใช้นามสกุลกูไปบ้าไป รำคาญรถป่าวง ชนตายแกน้อย แกคนลูก แกคน เออ ตรงไหนอะ แกว่าบ้านนั่งแกหน่อย นั่น เออ แกกลางดอนสัก ตรงไหน อำเภอควนโหมนั่น ควนโหมนั่นก็เรียกกาน้อมไอ้บ้าเออ รถป่าวงชนที่ควนอุ่ม
ไอ้วอกวอก โยมันพี่จนโยไม่ติดลูกอีกเดียว นี่ถ้าโยติดลูกมั่งแกไรเดี๋ยวเบลอแก่ตายกูไม่จะอยากกบ เฮ้ยอาจารย์จนบวชให้สักทีอาจารย์บวชให้ปอสักที ผมไม่ได้ยุ่งใจปาเรื่อง คนเราเกิดมาเป็นลูกถ้าปอในบวชนี่ปลื้มใจไอ้ไรก็ เพื่อนแล้ววันกูเลย ให้ปอบวชไอ้เนี่ยปอบวช บวชเพื่อตอบแทนในพระคุณกูลูกล่ะ พอเป็นพอต้องบวชตอบแทนพระคุณลูกมันต้องรู้วันมั่ง เป็นบวชให้ที่อาจารย์ บวชไรอะลูกมันบวชไม่ได้แม่นายโคมนี้ วันก่อนบวชทิ้งแล้วที่ข้ามาเตียวหนังแล้วมันเตียวเล่ข้าไปออกนกหน่อย ที่ข้าเดี๋ยวอยู่กันน่าเล่กันละ ใส่เสื้อใส่ไหนนั่งเสื้อได้ใส่เดียว ใส่เสื้อใส่เดียวใส่กางเกงใส่กระโปรงสั้นแล้วมากินข้าวไว้กู หาย เป็นปลามันต้องหยุบนอป่องนอจุรุนจนได้แล้วหยุบนอ แต่รุ่นกูมันยังป่องนอเลย ป่องนอ ลุงวอนขึ้นมาแล้วหนอ รำคาญนักนะ มึงมาเป็นโยในวัดนี้เป็นเด็กวัดเบลอไปแต่เด่นในวัดนุ่นนี่อย่างนี้ใจดีว่าทูลุย ไอ้นี่ไม่ก้าวเหลือง ไล่ทิ้งกันแต่ฉันไม่อยากแรงกับตนกับกูจะอยากแรงกูเกลียดอยู่กันเลยนี่ ทำปวดได้ใจเตรียมได้เป็นเจ้าอาละวาด กูไม่ได้ชอบ ในกูพอได้ไรต้นไม้จะแจงแม่เจ้ากู เกิดมาเป็นปลวกอยู่นู้ กูแจงแม่เต้ามึงเกิดมาเป็นปลวกเปิดเอ้ยจนจำได้ไหมวันจะจนไปตรวจสอบแม่เต้าจนว่าอยู่มือจัดหน้าจันเลย เดี๋ยวไปรู้ว่าเป็นปลวกก็มาจันเลยอยู่ล่ะ ไปได้ถ้าปลวกไม่ปลวก กูยาฉีดหมดมาฉีดก็เจ้ากลัวแม่เต้าไม่จะอยู่ไหน จันเลยไม่น่ากันแล้ว มันแลกไอ้บ้าอยู่ปะนั้นเดี๋ยวเราไม่ไกลกบ เด็กขึ้นเพื่อได้เตือนพอกันในนางเอกในกุดว้า จังก็เลวนะ เขามาเตียวเล่ปลื้อได้เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีปลื้อนั่งญี่ปุ่นเรื่องนั้นดีตาย เรื่องไม่ดีก็ไม่อ้อเลย มันบ้านี่แต่มันเล่ปลื้อไม่มีที่ดีอะนายจำแกพอดีเด็กวัยรุ่นมาจำน้ำคมวะครับ เด็กวัยรุ่นหน้าวัดจำน้ำคมครับ เดี๋ยวมันไม่ใจเปิดเป็นมันทำปลื้อได้ผมเปิดได้ไง ถ้ามันบ้ากากากันเลย จะไปเปิดให้มันใจเอาเนี่ยเราเป็นลูกกันใจปอนปามาไปอย่างนี้ ทีนี้แกไม่ให้ผมนอนถ้าผมไม่เปิดให้อันกลับเดี๋ยวถึงพอเปิดเสร็จแล้วนายจำกลับไปห้องผมนอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวใจไม่กลับไปห้องเดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคนกันเลย เฮ้เหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูรู้ว่าจูแลนางเอกกันในกุฏ อาจารย์ไม่รู้ว่ากูไปยอบแลอยู่ห้องคำเม็ดวัดแล้วนะทีเดียว ร้อย ไม่ใช่กูไปยอบแลสู้ไม่ใช่ไปยอบแลนั่ง กูไปยอบแลพฤติกรรมชั่วเลวของโบสู้ว่าสู้ทำไรกัน เนี่ยอาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงผิดนะไอ้เกลือกูนี่ไงไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่แลงกันไม่รู้เรื่อง อย่าเตียวเล่ตีหลังนะนางเอกในกุฏนะพอก็ตั้งห้าม เล่ในบูธ ตุบได้ไตเตียวเหลือเรื่องของพระศาสนาก็แม่เตียวหลบรู้ จำไว้นะของปนันตากิดอีเล่อยู่เลยกิดอีเบลือเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหมพอไม่ชอบรำคาญ บรรดาโบลูกติดนี่ไม่เข้าใจได้สักที อ๋อในขนาดสนทนา ไอ้วาสีกาข้ามาไหว้ อาจารย์ นมัสการเจ้าหลวงพ่อ เจริญพรลูกดาวเรือง